บอกได้สบายดี อืมสบาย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 ดังๆสบายดีพี่น้องเมื่อนี้เจมี่มาเก็บผักซอยพี่น้องเอ้ย
สบายดีเด้อ
เอ้ยขึ้นงามก็ต้องมีเด้อจักหน่อย
โอ้ยพี่น้องเอ้ย ว่าวกับซี่เคินๆแน่เคินกล้อง เก็บลายบ่
ดีเอาเบิดนั่นแหละขีตามัน เขาเอิ้นว่าขีตาบ่พี่น้อง อิหยังจ้ะ
ใบใบใบสุดท้ายบ่หรือใบนี้
เก็บหลีขีตาพักเนาะ
อนามัยให้มัน พักนี้เศร้าค้าปลูกเองบ่
พักน้องคำนี่กะโอ้พี่น้องเอ้ยบ่อยากสิว่า
เพิ่นปลูกเองได้พี่น้องงามมาลีได้
พักบ่บ่พอน้ำพี่น้อง
อุ้ยบ่พอน้ำมีซ้ำนี่ งามงาม
ผักไม่พอน้ำนะจิจ๊ะ
ต้นหอมนะพี่น้อง
หอมคือแก้มคนค่ะ
ยาย
เอ้
แก้มคนเรื่องหอมกลัวเนาะพี่น้อง
หอมคือแก้มแม่ไอคิว
เอ้ยสะอ่อนเด้ สวยคืนอีกแล้วพี่น้อง แม่นสามีได้คืนแทนเสาคำ
สบายดีเด้อพี่น้องสบายดี
อืมบ่
ต้นกล้าอยู่หลังกล่อง
มาเก็บผักซอยเพลินพี่น้อง
เก็บผักยามแลงๆบรรยากาศดีดีโอ้ยพอดีมืดแสงแดด
กำลังหิมะสิตก
ไว้
นี่มาอัน
มีที่มา มีแต่น้ำหมอกบ้านเฮา
<laughs> หิมะพี่น้อง
หิมะหรือหิมะวะ
หิมะหิมะ
อืมหิมะ เก็บผักยำแมลงหมูว่าสิมีเมนูหยังเนาะ
เก็บผัก
น้องคำเก็บผัก
เก็บผักเพชรอันไปซั่วป่า
แม่นแล้ว
ต้มป่า
เอาไปป่นเขียดพี่น้อง
ต้มปลาหนิน
ต้มปลานิล
เคยต้มปลาหนินไว้เคยจะไปกินพี่น้องเอ้ย <laughs> เอ้ยเล็บงามเลยดิ
ผู้ยุ่งกินพี่น้อง กันหน้าผาก
หายยุ่งห้ามเขาหะนะนะพี่เนาะ หายยุ่งห้ามเจมี่เขาหะนะ กับอันเป็นยุ่งกับตัวลายๆสังเกตได้ยุ่งกับตัวลายๆยืนกันยก
ว้าว
น่ะนั่นแหละ
ยิงตัวผู้โอ้ยยิงตัวผู้นะ
ตัวแม่แล้ว
ยุ่งตัว ยุงเดี๋ยวมันยิงยิงตัวผู้เห็นไหม ยุงตัวผู้
สาวเก็บผักพี่น้องเอ้ยผู้
พี่น้องจำได้อยู่บ่เนาะตะกี้เขาเห็ดส่องส่องธรรมดานะตะกี้อยู่ใส่กับพี่พี่ซื่นนี่บ่พี่เจ้าเวียนถวย
อืม
โคกลงนองบัว
ส่องตุนก้า
แม่น
อยู่ซ่องเฮาแหละ
ม่วนเด้ช่วงนั้นเนาะตอนนั้นก็สามีก็ไปอันไปถ่ายคลิปน้ำเพิ่นช่วงนั้นนะโอ้ยม่วนได้พี่น้อง เพิ่นเฮ็ดน่ะมีความเชื่อนับหนาซื่อถือเอ้า
บอกบ่ถือมีความสุขโอ้ย
พอถืออยู่บ่ มีความสุข
ตลกเลย
เสือถือแล้วสุดท้ายเพิ่นหักหลังเขาก็จะน้ำตาออก
ไผหักหลังหักหลังแนวใด
มากินแม่หมากหุ่งนะเพราะว่าย้อนนั่นคุกลงงานลงอะไรเงี้ยก็ลงนับน้องบัวโอ้ยตายแล้ว
อืม เหลือใจบ่กินเบิดปลาเพิ่นพอละติน
อันนี้ สาวมีคนงาม
แม่น้องไอคิว
นะ
สาวมีคนโก้วาย
พี่โยปั่นเขาหน่อยไม่ปั่นเขา
สุริโยปันเขาน้อย
ซอมี่ก็ว่าคิดว่าอยากฝากช่องเนาะพี่น้องว่าอยากเฮ็ดช่อง YouTube จักสิตั้งชื่อช่องอิหยังพี่น้อง
เออแม่น
เซ ลาวดีน้ำตาตก
อัน สาวมีเพิ่นว่าสิตั้งช่องพี่น้องเอ้ย
ฝากติดตามกันเด้อ
เพิ่นบ่ทันตั้งดอกยังคือชื่อช่องบ่ทันได้
ยังตั้ง เฮ็ดใจ
พอไปถึงสัตว์แล้วพี่น้องเอ้ยบ่าวพอได้หัวเนาะ
แม่นคันสิมีพี่น้องอยู่ไผเด้เข้ามารับชมตั้งชื่อช่องอิหยังเด้อพี่น้องบ่รู้ว่า
เฮ้ยเอ็นกู้ข่าวป่ะหนึ่งเก็บพักพี่น้องเอ้ยคำแล้วเนาะปูเป็นก็อุ้มไม่คิ้วเจ้าถ่ายเอาสิเอาไปใส่ต้มปลานะ
นี่ นี่บ่เอาเด้อพี่น้อง เอาลายไปบ่
อืม
พอแล้วพี่น้อง
อืมไปไปพาพี่น้องมาบ่อยค่ะพี่เขามาสวยค่ะพี่น้องเอ้ย
เบิ่งพัน
มาเบิ่งเพิ่งหอมซอยพี่น้องเอาหากมันใส่ต้มกับแซ่บเนาะอันหากมันใส่ต้มยำหรือว่าหากมันใส่อัน
ผักหอมซอยพันหน่อยบ่จักนี่
แม่นเว้ย
อื้อ
ว้าว
โอ้ยของข่อยนะ
มันบ่พอพูดเต็งมา
อหลีแม่นบ่
หรือแนวใด
บ่บ่เกี่ยว
แม่นบ่
มันเป็นผักหอมสดผักหอมแบบว่าแน่นอนฮึ
อ่านะแม่เอามากินนะ <laughs> ว่าอะไรกัน
ของเองนั่น
บ่
อื้อใหญ่ไดหญ้าอันแม่เพิ่นปลูกไว้
อืม
เก็บเอาที่บ่อนใดอันที่ที่และยุบเอาพี่น้อง
แม่
จังเอาแน่นี่ผักหอมปลูกเองธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะ
โลกกะโลดให้โลกกะโลด
บ่ได้ใส่ปุ๋ยบ่ได้ใส่อันใส่แต่อันฝุ่นเนาะฝุ่นจ้า
อุ้ย บ่ได้ใส่สารเคมีใส่ฝุ่นคอกพี่น้องอันนี้นะใส่ฝุ่นคอกพอน้องไอคิวดอกไปเอามากะงัวบ่มีแต่ไปเอางัวไปเอางัวคนพี่น้องหั่นแหละตอนขี้งัวแน่อยู่น้องวัดพู้นบรรยาเถาอยู่พี่น้องเอ้ยบนเป็นไข่เพ้อพู้นแล้วไปเอามากันนะกันอันนี้ให้ปู่จับกล้องให้เด้อพี่น้องเด้อให้ผู้บ่าจับกล้องให้หอมหอม
เออ
ปลาผักงามอีหลี
อืมงามเลยผักคนได้เซย
ผักงามกว่าคน ผักงามกว่าคน
ว้ายมาว่าจังซั่นอย่าเลย
โอ้ยว่าพีดคนงามกว่าผัก
เอาสิเอาอะไรนะ
ได้พี่น้องขนาดนี้แหละเอากับสมองสาก
<laughs> ปันเขาก็สิยาข้อแต่หึงแล้วก็สิฮู้ตุบ่ความจำซ่า
บอก อันนี้นี่เพื่อมันเกี่ยวบ่บ่แม่น
บ่แม่นโอ้ยเคยหยา
เคยยาบอก
อืม
อืมมันเกี่ยวนี่สิหน่อยเนาะสร้างว่าวสมีโอ้ย ไม่รู้จักอะไรเลย
เอาเว้าไทยก็เป็นอีก
โอ้แต่ว่าพอได้เห็น
พี่น้องก็มีพี่น้องทางไทยหลาย
นิดหน่อยหั่นแหละ
เออ
ก็เว้าเป็นหั้นแหล้ว หอมหอมอ่ะผักซี่นี่หมายถึงว่าหากมันเนี่ยเราเอาไปต้มยำก็ได้เลยนี่เนาะ
เป็นน้ำจิ้ม
ต้มยำเฮ็ดอันแกงจืดหรือว่าอะไรอย่างเนาะแบบมันสิหอมแบบ พอเราก็บ่ได้ใส่สารเคมีหลาย
สิหอมแซ่บ
มันก็สิหอมแม่น เดี๋ยวจักมื้อสิต้มจืดให้บ่าวต้นกล้ากินพี่น้อง อือหอมหอม
จะมีกับบ่อย่างงามเนาะมื้อนี้พี่น้อง
บ่ได้แต่งตัวบ่
บ่แม่นบ่ได้แต่งโต แต่งแต่เช้าพุ่นพี่น้องมันก็อยากละลาย
<laughs>
แป้งขี้แป้งครีมมันคู่เบิดแล้วนะ
ออกแป้ง <laughs>
<laughs> แป้งครีมมันคู่เบิดแหละ
ปากก็บ่อยากแดงตะกี้นะห่วยปากแดงห่วย บ่เว้าแล้วพี่น้อง
ว้ายคือว่าจังซั่นหากว่าคันปากแดงบ่มีแฮงย่างนี่จังได๋สิเป็นลมเมื่อเด้อจังได๋
ปากบ่แดง ปากบ่แดงบ่มีแฮงย่าง
อยากส้มๆมาพี่น้องหรือว่าแนวใดสามีอยู่ท่านได้เบิ่งแว่นแต่เช้าพู้
บ่จังซั่นบ่
จะเป็นแนวใดจะงามจะขี้ร้ายบ่ฮู้พี่น้องเอ้ย บ่าวก็บ่มีคือบ้านนะพี่น้องเนาะ <laughs>
แม่นบ่
แม่นแม่น
ให้ยุงไล่ไหลก็จักหน่อย
จะเชื่อเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อจะเชื่อเพิ่นเด้อสามีนะจะเชื่อเพิ่นเด้อ ลอยพัวมันบ่จัก
ว่าแต่กระบาบ ออกกระบาบเด้อพี่น้องเอ้ยบ่ต้นการละกี่ตัวเด้อ
หวาย
เท่าไดเลย ดอกผักบัวไปผาคูบ่าวก็ได้
อุ้ยเฮ้ยออกให้บ่กูสิเนี่ย
ปาดงามดีดอกบัวนั่น มีดอกใหญ่ๆเนาะ
โอ้
ไปจ้าไปผาคูบ่าวก็
คือเอาไว้คือเอาที่ไว้ก่อน
เอาไปเฮีย
งามเนาะพี่น้องเนาะ ว้าโตผักบัวเพิ่นน่ะ
งามเลยดอกบัวน่ะ
ดอกงามมาดีเด้อพี่น้อง ดอกอู้ยสามีก็สิปลูกไว้อยู่แม่นแม่นงามงาม
คือดอกไม้เนาะ
สะอ่อนเด
เอาไปอะไรที่ให้ไปใส่บาตรไปบ่
้
บ้า <laughs>
บ่ได้ อืม
เหน็บหู
เบิ่งสิเฮ็ดให้
เออใช้เฮ็ดดู
เบิ่ง
ว่ากระบะ ว่านั่นนี่
นี่เด้นี่
โอ้ยคืออีจืดนะพี่น้องโอ้ยคือผีบ้าปะจ๊ะ มันโหดเลย น้องข้ามดิเฮ็ดโดนที่โดนพี่ด้วย มันหัวยองเลยแห่งขี้ไล่ตาแดงนะพี่น้องเนาะ
นี่หมายถึงว่าเฮ็ดแบบนี้เด้นี่เบิ่ง
เออเออเออ
เหน็บหูเช้าค่ำเด้อบัดนี้
ฮะ
นี่นี่นี่
นี่เห็นแบบนี้ แบบพาเสริมเสริมความสวยความงามเอาเห็นในผู้บ่าวไหล
มาต้องก้าวผมดอก
เห็นในผู้บ่าวไหลตอมเด้เฮาออกคนต่างยามใดกับผู้บ่าวสิมาไหลเฮาเฮาก็ปอ
เออ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งแวนก่อนเด้อ ถือคือว่าพกผ้าไว้
ฉันสวยใช่ไหม
โอ้ ยตายโลดหัวยองเลย
เหน็บหูเหน็บหูแม่คิวดูมิ
เป็นอะไรละบาดนี่พี่น้อง
จะคืออิหยัง
นี่คือหนูหินบ่
บ่แม่น คืออีหยังนั่นแหละบ่ฮู้ <laughs> โอ้ยหัวยองเลยพี่น้อง
แม่
ย่าแหละเนาะ
เปียกแล้วสินอนนะพี่น้องเอ้ย พี่น้องคลิปหน้าก็สิขอลาพี่น้องไปก่อนเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องคำนี่เด้อพี่น้อง
ขอโทษนะเด้อพี่น้อง สบายดีพี่น้อง
คลิปหน้าพอกันใหม่เนาะสบายดี
อ้าว
<laughs> ไปต่อพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวผู้บ่าวสิไล่ห้าสิไปต่อ
เออเด้อพี่น้อง
ไปต่อในต่อสิบไล่ซะบ่บัน
ตอนนะ
โอ้